อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะ พวกเราโรงเรียนซอและศึกษาซอและ Channel วันนี้พวกเราก็มาอยู่กันที่โครงการรวมพลคนเต้นแอโรบิกเทิดไท้องค์ราชินีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ลานอเนกประสงค์องค์การบริหารส่วนตำบลละหารอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีค่ะ เราไปชมภาพบรรยากาศกันเลยดีกว่าค่ะ
ขวากน้ำนั้นเป็นเพียงเครื่องทดสอบ อย่าไปยอมแพ้ แค่ขอให้เธออดทนไว้ ความฝัน ต้องไม่ปล่อยให้มันเลือนหายไป ไม่มีอะไรที่ไกลเกินฝัน จงมั่นใจ อยากยืนจุดนั้นก้าวเข้าไปอย่าหวั่นไหว สักวันที่ฝันนั้นจะกลายเป็นจริง อยากให้ตอบตัวเองว่าชอบเป็นอะไรหาตัวเองให้เจอ แบบไหนนะที่เธอต้องการสานและต่อและเติมความฝัน ใฝ่รู้จริงจังและทำอย่างตั้งใจ ให้ถึงปลายทางที่เธอได้วางไว้เมื่อชีวิตเธอนั้นไม่ได้เป็นของใคร ก็จงทำมันให้ดี อยากยืนจุดนั้นก้าวเข้าไปอย่าหวั่นไหว สักวันที่ฝันนั้นจะกลายเป็นจริง อุปสรรคนานาไม่ช้าก็พ้นไปถ้าหัวใจเธอแกร่ง เข้มแข็งพร้อมรับมือทุกอย่างตั้งสติให้ดีเข้าไว้ อย่าแพ้อะไรง่ายได้ไปสักก่อน อย่าให้ใครมองว่าเราไม่เอาไหน อยากให้เขายอมรับอยากให้เขาสนใจพิสูจน์ด้วยตัวของเธอ อยากยืนจุดนั้นก้าวเข้าไปอย่าหวั่นไหว สักวันที่ฝันนั้นจะกลายเป็นจริง อย่าแพ้รังได้ไปสักก่อน